นี่ครับวันนี้มาเที่ยว
เออชอบ
ที่บังกะโลครับ
ชอบอะคะ
ทำลาบเสร็จแล้ว แล้วก็นี่ครับ เจ้านามิ
นั่งยิ้มอยู่นะ
ชอบนั่ง วันนี้ครบครบสองเดือนเมื่อวันนี้
ชอบอะค่ะ ใช่
ครบเมื่อวาน
วันนี้วันนี้
วันนี้ครบสองเดือนครับ อายุสองเดือนแล้ว
อืม เอ้ย เออชอบนั่งอะค่ะ ชอบนั่งอะค่ะ เดี๋ยวก็นั่งได้แล้ว
งับงับงับ ผมยาว
เงยเงยเงยหน้าเงยดู
เงยดู เงยดูโทรศัพท์เออ
เขาเงยดูว่าใครทำอะไรอยู่ข้างหลังเขา
อ๋อลูกดูป้าเหรอ
อืม
เออ เออ อืมเดี๋ยวพาไปดูกับข้าวครับ นี่คือกับข้าว ของวันนี้ ก็คือลาบ เพิ่งทำเสร็จครับยังร้อนๆ สุดยอด บรรยากาศดีมาก นะครับ ตอนนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วน้องบ่ายสามป่ะเอ้ยสี่โมงนะสี่โมงกว่าไหม สี่โมงกว่า จะห้าโมงแล้ว บ้านใกล้เสร็จแล้วครับ นี่ นี่เสร็จไปหนึ่งห้องแล้ว นี่คือห้องน้ำที่หลังบ้าน น้องมาล้างจานก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่อยู่กับลูกเอง อ๋อ ครับ